Happy birthday กัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday มาที่รัก
To you. Dankeschön.
Oh,
อย่า
richtig hübsch gemacht.
สวัสดีค่ะ
Nichts hat er gemacht.
มามาสวัสดีค่ะ ตอนนี้ครัวรกมากเลยค่ะทุกคน ทำอะไรอย่าง
Was machst du denn hier?
โอเคค่ะ เค้กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นแอปเปิลพายนะคะ แล้วก็มีชีสเค้กนะคะ เดี๋ยวชีสเค้ก นี่ชีสเค้กนะคะ ของโปรดในช่างใหญ่ทั้งสองอย่างเลย โอ้ยหนึ่งสะอึกทุกคน เธอจะเอาไปฝากที่ทำงานพรุ่งนี้นะหนึ่ง Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สวัสดีค่ะ
Ach so.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันเกิดคุณสามีนะคะ เป็นวันเกิดของนายช่างใหญ่นะคะ แล้วก็วันนี้ถือว่าเป็นวันที่เรารู้จักกันนะคะมา 9 ปีแล้วนะคะ เพราะว่าในกับนายช่างน่ะไปเจอกันวันแรกไม่ใช่วันแรกสิ วันอีก 2 วันก็จะเป็นวันเกิดเธอนะคะ ซึ่งเราอยู่ภูเก็ต 15 วันเนาะหนิงก็พอดีหนิงก็ลาไม่ใช่ลาสิ มันเป็นวันปิดเทอมพอดีพอดีนะคะ แล้วหนิงก็ได้ไปเที่ยวไปเจอกันนะคะ เราสองคนก็ถือว่าวันนี้เป็นปีที่ 9 แล้วนะคะ ที่เรารู้จักกันมาหนิงก็เตรียมบ้านจะทำความสะอาดนะคะเผื่อมีแบบพ่อแม่จะมาอะไรเงี้ย แต่ว่าเราจะไปทานข้าวบ้านพ่อปู่แม่ย่านะคะ ทุกคนสั่งอาหารร้านอาหารจีนไว้นะ Happy birthday กัน Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday มาที่รัก
To you. Dankeschön.
Wir sind schon 9 Jahre
Oha.
9 Jahre kennengelernt. 9 Jahre ist richtig.
9 Jahre. Ja. War auch so ein blödes Wetter.
ตอนนั้น wir sind schön dünn.
Ja.
ตอนนั้นพวกเราผอม มาก
Lässt sich schon gut rollen.
นายช่างน้ำหนักขึ้น20 กิโล
Ja.
อ้วน อีกเอาอ้วนหนิง10 กิโลค่ะทุกคนโอ้หนิงเอาของขวัญให้เธอ แต่อีกหนึ่งของขวัญมันยังไม่เสร็จนะ เดี๋ยวไปเอาอาหารจีนนะคะ แล้วก็ไปบ้านพ่อปู่แม่ย่ากันค่ะ บาย Kann auch noch da. นี่อยู่นี่ นี่ร้านอยู่นี่นะคะ
Sahen wir anders aus, wir beide, ne?
Ja, ne? Einmal ein bisschen.
อาหารของเราอันนี้ไก่ทอดกรอบมีข้าวนะคะ อันนี้ผัดเผ็ดเนื้อ
Jetzt wollen sie wieder die impfen gegen.
อันนี้เป็ดนะ คะเป็ดทอด
Das ist ja auch unfair irgendwie.
กรอบเป็ด น้ำมา
Wasser anschließt, alles mal kaputt, dann wird er
ไม่ อยากบอกจะถือให้
Ist nicht so schwer.
Geschenk haben.
อันนี้ <laughs> พ่อปู่
Nee.
กับเพื่อนค่ะปิ้งย่าง Wie viele Jahre? 35. Das ist
Nee, nee, das war,
hm?
Moment, 2000, letztes Jahr war auch nicht.
Das war
Der ganze
19.
Aber leider kein Geschenk für dich gefunden. Mache dich bitte selbst auf die Socken. <laughs> Oh, drin.
Das heißt so viel, mach dich selbst auf die Socken, dass er sich selbst ein Geschenk aussuchen soll.
<laughs>
Selber gehen, ne?
Selber gehen?
Naja.
Was?
Selber kaufen.
Selber kaufen Geschenk.
Ach so.
Auf die Socken machen, geh.
Ach so.
Wollte ich dir ja noch zeigen, aber du bist ja ewig immer weg.
ดูแม่ ยาพ่อปู่ให้
Hast du, oder?
<laughs> Hat Mama gemacht?
Nein.
Nochmal gehäkelt.
Die hat immer gute Einfälle.
Hä?
Ja.
Wenn nie Geld sieht, ist sie hin, ne?
Was willst du damit?
Danke.
<laughs>
Was willst du damit?
Danke schön.
Was will du mit Geld?
<laughs> พ่อปู่ ทำ
Schleifen und also erstmal Rinde ab
พ่อปู่ทำ
Musst du mit Papa fotografieren wollen,
Schleifen und
เนี่ย
du.
schleifen, schleifen, und dann beizen und dann
พ่อปู่ทำค่ะทุกคน
happieren,
เนี่ย
versiegeln.
Wie viel kostet?
Gar nicht, den kriegt keiner.
Hier muss ich noch mal versiegeln.
Noch brauche ich keinen.
Ist noch nicht fertig?
Schon eingezogen.
Doch, aber ich muss noch einmal machen. Besser hier.
Ja, ne? Ja.
Mal trocken.
Gemacht.
สวัสดีค่ะ
Nichts wird hier gemacht.
มามาสวัสดีค่ะ ไม่ยากนะสวัสดีค่ะ วันนี้ลมแรงมากเลยทุกคน ว่าจะพาเดินดูสวนแม่ยานะ คงดูไม่ได้ลมแรง อันนี้แม่ยาซื้อกุหลาบมาใหม่นะคะทุกคน ต้นนี้60 ยูโร เพราะว่าต้นใหญ่ โอ้ยลม สวยมากเลย พ่อปู่ก็เลยเอามาลงตรงนี้ อิ่มมากอีกแล้ว โอ้ยเสียงลมข้างนอก อิ่มมากอีกแล้วค่ะทุกคน นี่ก็ทำเค้กให้นายช่าง นายช่างเอาไปที่ทำงานนะคะ เอาไปฝากที่ทำงานเนาะ ตอนที่เราเจอกันวันที่2นะคะ หนิงบินไปภูเก็ตเนาะ แล้วก็วันที่4ก็เป็นวันเกิดนายช่างนะคะ หนิงเราคุยกันก่อนนี้ หนิงก็เลยรู้ หนิงเลยเตรียมของขวัญไว้ให้ หนิงซื้อเสื้อไปให้
Ein Haushalt oder?
ซื้อเสื้อใส่กล่องเป็นของขวัญ
Eine Person, ein Haushalt.
หนึ่งก็ว่าจะ
Was man sich noch treffen jetzt?
เอาให
Was darf man sich noch treffen jetzt?
้ คืน
Mit wie viel Prozent oder wie viele Personen oder was?
ตอน 6 ทุ่มอะ เนาะเป็นของขวัญวัน เกิดนะ คะ เสื้อตัวนั้นในช่าง ใส่ไม่ได้แล้วทุก
Ich weiß nur aus zwei Haushalten.
คน ถ้าอยู่บ้านจะเอาให้ดูอยู่
Ja, eine Person oder
ตอนนี้เธอใส่ไม่
5
ได้แล้ว
zwei
ครับติว
Personen, aber Kinder werden nicht gezählt.
Nein.
Das war
5.
นอน
ja.
นอน
Hm.
Die Zeitung ist auch schön.
ขอบคุณครับ
ครับ
Oh.
Die Leute gesagt Happy Birthday zu dir.
ขอบคุณครับ
<laughs> นอนหลับฝันดี
Willst du die Zeitung von heute lesen, Ralf?
นอนหลับฝันดี Nein.
verseucht. Von Anfang
เมื่อกี้
Hildesheim
an.
ไปเก็บครัวช่วย
250.
แม่มา
Ja, von Anfang an die meisten da.
35.
มาเล่าต่อ
Außer Hildesheim.
นี่ก็เลยไปหาซื้อ
Sarstedt.
Hüte dich.
พ่อปู่ แม่ย่าบอก
Wie sagt man Sarstedt? 35?
นี่ก็เลยไปหาซื้อเค้กอยู่ภูเก็ตนี่ไม่รู้เนาะซื้อเค้กไหนร้านเค้กก็ไม่รู้จัก
Sarstedt.
ก็เลยไปซื้อในเซเว่นทุกคน ไปซื้อในเซเว่นเค้กอันเล็กๆ ก็ไปซ่อนในตู้เย็นในห้องโรงแรมนะคะ แล้วก็มาเอาเซอร์ไพรส์นี่เป็นห้องทานข้าว ห้องใหญ่นะคะ คืนแบบเวลานั่งแบบถ้าแบบคริสต์มาสอะไรเงี้ยเราก็จะนั่งห้องนี้นะคะ <laughs> แบบเมื่อกี้ว่าจะเล่าต่อเนาะพอปู่แม่ย่าก็คุยกันหนิงก็ชวนหนิงคุยหนิงก็เลยเดี๋ยวมาทำคลิปต่อ <laughs> ก็เป็นเรื่องราวนั่นแหละค่ะที่หนิงเจอกับนายช่างเนาะเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันเกิดเธอแล้วก็วันที่เราเจอกันช่วงเวลาที่เราเจอกัน ก็เป็นนับเป็น 9 ปีแล้วนะคะเนี่ยที่เรารู้จักกันนะ พอรู้จักกันแล้วหนิงก็บินมาเที่ยวที่เยอรมันนะคะ หลังจากตอนช่วงปิดเทอมของหนิงเนาะเดือนตุลาเรารู้จักกันพฤษภาเนาะพฤษภา จากนั้นนายช่างก็พอเราเที่ยวภูเก็ตเสร็จแล้วเราก็บินกลับขอนแก่น จากนั้นนายช่างก็ตามหนิงไปหาพ่อกับแม่นะคะ ก็ไปเจอพ่อกับแม่หนิงนะ เธอก็เป็นคนสุภาพตอนนั้นน่ะ แม่หนิงชวนกินส้มตำชวนกินซุปหน่อไม้นะกินหมดนะตอนนั้นน่ะ <laughs> ตอนหารู้ไว้ว่าเธอไม่ชอบแล้วก็กินเผ็ดไม่ได้นะคะ แต่เธอก็กินเนาะแบบเป็นคนง่ายๆพ่อหนิงเอากล้วยน้ำว้ากับข้าวเหนียวให้กิน เธอก็กิน <laughs> แบบเธอก็เป็นคนอย่างเงี้ยตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะคะ ก็วันเกิด เธอก็บอกไม่ต้องเอาอะไรให้อะไรเงี้ย ทุกปีไม่ต้องเอาอะไรให้นะ คุณไม่ต้องไปหาอะไรเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยเนาะวันนี้หนิงก็ทำเมื่อวานเนาะหนิงทำเค้กให้ เธอก็เอาไปฝากที่ทำงานนะคะ ทุกปีหนิงก็จะอบเค้กให้ครั้งนี้หนิงอบสองอย่างนะคะ อย่างละ2 ปอนด์เนาะเอาไปที่ทำงานนะคะ ก็เดี๋ยวแม่ย่าก็อบไว้อีกเนาะอบไว้ให้แบบเราจะจิบกาแฟตอนหลังจากนี้เนาะ ในช่างก็เอาไปฝากที่ทำงานจะพูดเรื่องเค้กเธอก็ขอบคุณหนิงเนาะขอบคุณที่ทำเค้กให้ขอบคุณแบบเธอเป็นคนสุภาพนะคะแบบว่า คืออะไรอะรู้สึกถึงแค่เนี้ยทำให้แค่เนี้ยก็ซึ้งน้ำใจก็ขอบคุณแล้วอะไรเงี้ยเนาะ แต่นิงก็มีของขวัญให้เธออยู่วางอยู่บนโต๊ะที่บ้านแต่ว่าอันนึงอะมันยังไม่เรียบร้อยเลยก็ยังไม่ได้ไปยื่นให้นะคะ ก็นั่นแหละนะคะก็เล่าถึงว่าวันนี้ก็เป็นวันที่ครบรอบ9 ปีที่เรารู้จักกันเนาะ ก็หลังจากนั้นพอหนิงมาเที่ยว2 รอบนะทุกคนพอต้องรอปิดเทอมเนาะ หนิงจะบินมาได้ต้องเว้นช่วง6 เดือนนะคะแล้วนายช่างก็บินไปหาจากนั้นก็พอปี 2013 เรารู้จักกัน 2012 เนาะ 2013 เธอก็ขอหนิงแต่งงานเราแต่งงานกันวันที่ 7 ธันวาคม 2013 พ.ศ. ไทยหนิงจำไม่ได้ 2002 โอ้ยพูดภาษาอังกฤษมาเลย 2009 13 2013 ที่ เราแต่งงานกันเนาะห่างไปปีหนึ่ง ก็นั่นแหละค่ะ <laughs> เป็นช่วงเวลาที่ดีเราหนิงก็ยังจำได้ตลอดแล้วเราอยากกลับไปที่ภูเก็ตอีกครั้งหนึ่งเนาะก็ตั้งแต่ปีที่แล้วที่ว่าเราจะบินมีนาหนึ่งพวกเราก็ว่าจะไปรำลึกความหลังไปเที่ยวภูเก็ตกันอีกครั้งหนึ่งนะคะมันเป็นความทรงจำที่ดีๆแบบมีความสุขมากทุกๆวันตกเย็นเราก็เดินไปเดินตรงถนนคนอะไรนะ Walking Street เนาะที่ภูเก็ต ก็ไปนั่งร้านนู่นนั่งร้านนี้ ทานนู่นทานนี่นะคะสนุกสนานมีความสุขเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจ <laughs> นั่นแหละนะคะเดี๋ยวยังไงก็ค่อยแบบมา มีอะไรค่อยมาเล่ากันต่อเนาะทุกคนเนาะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคำอวยพรที่หลายๆท่านอวยพรมาให้กับนายช่างใหญ่เนาะเธอนอนหลับนะคะเธอเหนื่อยเนาะไปทำงานตื่นตั้งแต่ตี 5กว่าทุกคนแล้วก็ออกไปทำงานนะคะก็ขับรถไปที่ฮานโนเวอร์เนาะ30 กิโลไปกลับแบบเนี้ยทุกวันนะคะเธอก็เหนื่อย เนี่ยก็ หลับอยู่โซฟานั่นแหละปกติเธอก็อยู่นอนข้างบนนะคะก็คือบ้านหลังนี้บ้านพ่อกับแม่เนาะเธอก็นอนข้างบนเนี่ยห้องนอนของเธออยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> แม่ย่าพาไปดูนี่รับนอนนี่บอกลูกขึ้นไปนอนอยู่เมื่อกี้นะ ก็ <laughs> ยังไงขอบคุณมากๆเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนึกว่าจะถ่ายต่อช่วงเวลากาแฟเนาะทุกคนไงก็เจอกันใหม่เนาะเอาไว้ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบคุณที่มาติดตาม T Ning in Germany นะขอบคุณนะเอาไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนยังไงอยากดูพืชผักเดี๋ยวนี้มาอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย Auf Wiedersehen Kirschkuchen เค้กเชอรี่ Kirschkuchen
Kernbereich, ich habe die nicht
ข้างในเป็นเชอรี่ นะคะ
Ich habe die nicht ausgesteint.
วิปครีมน่า ทานมาก
Müssen wir auch wieder haben, Sauerkirschen.
นี่ก็กาแฟ
Auch das letzte Glas
Mövenpick.
โมเวนพิก โมเวนพิก
Kaffee.